ไง วันนี้มากินข้าวที่ตึกใบหยกกัน ตอนนี้ดูวิวอยู่ที่ชั้น 77 นะคะ นั่งลิฟต์กลัวไหม ไม่เนอะไป ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปหาออมออมออมมาถึงละ อันนี้เขาถ่ายรูปกันอยู่ ไปรอที่หน้าลิฟต์แล้ว
เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายอีกที
ไป ไปลิฟต์กันทางนู้น
นี่นี่ลูกนี่ นี่ได้เลย
ไปชั้นที่กินข้าวเขาก็มีห้องน้ำ ไป ลูกอยู่ที่ลิฟต์ ไป โบกมือ bye bye ด้วยแม่ถ่ายวีโอเอ้ย เหรออ่ะไปที่ลิฟต์กัน ไปอันนี้วิวตึกข้างนอก ไป เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะ อันนี้คือโต๊ะของเรา มี นี่คือโต๊ะของเรา นี่ออมสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ขับแก๊ปเขาแต่งตัวหรู
ชีวาจองนั่ง เฮ้ย แล้วมีซาชิมิ แล้วไปนั่งของเขาเขากินอยู่
ไป
ไป Cheewa กินไม่เป็นหรอก ไปเลือกอย่างอื่นกินเร็ว อย่าไปเล่นเลอะเทอะ
เมื่อก่อนมันสูงตอนนี้ตึกมหานครแรงแล้ว
เริ่มอิ่มแล้ว เราไม่ได้ถ่ายตอนกินเลยอะ <laughs> กินกันอย่างจริงจัง อร่อยไหมคะ
เขาทำอะไรบ้าง
ทำไมเขาเก้กังอะ ประหยัดเลยเนาะออมเนาะ
ยังไก่ขายกองเปล่า
พี่โฮปรับ <laughs> จ้างตากล้องเปล่า
ได้เลย
ปริญญาใจ เออ
เดี๋ยวไปตรงนู้นนั่ง
แสงดีนะตรงเนี้ย เอามองกล้องอย่างเงี้ยมอง
สองแล้วสอง สองแล้วนะ
มองออมก่อนอย่ามองกล้วย
อ่ะมองกล้วยได้
แล้วก็กล้วยเชื่อมได้เลย เนี่ยสายตามองแต่กล้วยเชื่อม เออ
ชนชน มาชิมนี่หน่อย ไปไม่ได้ต้องอยู่นิ่ง
ข้างบนมันหมุนได้ด้วยที่ตึกใบหยก อันนี้ชั้น 84 นะคะ เราดูวิวกรุงเทพแบบหมุนรอบเลย วิดีโออยู่นะจ๊ะ ด้านนี้แดดแรง